ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เป้าหมายความทะเยอทะยานและโปรแกรมของลิเวอร์พูลใน สอง เดือนสุดท้ายของฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า หนึ่ง การันตีแชมป์พรีเมียร์ลีก ความผิดหวังในแชมเปี้ยนลีกและฟุตบอลถ้วยในประเทศจะไม่ทำให้ปาร์ตี้ของลิเวอร์พูลต้องพังทลายลง หากพวกเขาสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ตามคาด โดยมีคะแนนนำอาร์เซนอลผู้ไล่ตามอยู่ สิบสอง คะแนน โดยเหลือการแข่งขันอีกเพียง เก้า นัดและไม่มีอะไรกวนใจจากภายนอก หงส์แดงคงต้องเจอกับความพ่ายแพ้ครั้งใหญ่ถึงจะยอมเสียการยึดตำแหน่งจ่าฝูงไปได้ สำหรับลิเวอร์พูลตอนนี้มันเกี่ยวกับการคว้าแชมป์ให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อหลีกเลี่ยงความกังวลในช่วงสุดท้าย พวกเขาต้องการ สิบหก คะแนนเพื่อคว้าแชมป์ ซึ่งหมายความว่าพวกเขาสามารถจบพรีเมียร์ลีกได้ภายใน หก เกมถัดไป ซึ่งก็คือชนะ ห้า นัดและเสมอ หนึ่ง นัด หรืออาจจะเร็วกว่านั้นขึ้นอยู่กับผลงานของอาร์เซนอล หลังจากที่ได้ฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งแรกและครั้งเดียวแบบปิดสนามในช่วงการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา การเฉลิมฉลองจะเป็นไปอย่างดุเดือดหากลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ โดยพวกเขาจะปิดท้ายด้วยเกมเหย้ากับคริสตัลพาเลซ และพวกเขาจะสามารถชูถ้วยรางวัลต่อหน้าแฟนบอลที่แอนฟิลด์ได้เป็นครั้งแรก สอง จัดการเรื่องสัญญาของซาลาห์ฟานไดค์และอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ บรรดาแฟนบอลลิเวอร์พูลยังคงเฝ้ารอข่าวการเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับ สาม นักเตะตัวเก่ง อย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์ เฟอร์กิลฟานไดค์และเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์อย่างใจจดใจจ่อ โดยทั้ง สาม คนเป็นผู้เล่นอิสระในช่วงซัมเมอร์นี้ และยังไม่ได้ตัดสินใจอนาคตกับหงส์แดงแต่อย่างใด ทำให้หลายคนในเมอร์ซี่ไซด์รู้สึกกังวล โอกาสที่จะเสียผู้เล่นระดับตำนานของลิเวอร์พูลไป สาม คนในช่วงซัมเมอร์นี้คงเป็นเรื่องน่ากังวลสำหรับสล็อตซึ่งในอุดมคติแล้วเขาอยากให้ผู้เล่นทั้ง สาม คนอยู่ต่อในฤดูกาลหน้าและฤดูกาลต่อๆไป การจัดแจงสถานการณ์สัญญาของพวกเขาถือเป็นเรื่องสำคัญที่สุด และคาดว่าจะต้องดำเนินการกันอย่างลับๆ บรรดาแฟนบอลลิเวอร์พูลบางส่วนยอมรับอย่างเงียบๆว่าดูเหมือนว่าอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์จะมีโอกาสได้สวมเสื้อตำนานของเรอัลมาดริดในปีหน้า แต่การเสียฟานไดค์และซาลาห์ไปในเวลาเดียวกันอาจส่งผลร้ายแรงต่อหงส์แดงและความหวังที่จะสร้างกระแสภายใต้การคุมทีมของสล็อต สาม เตรียมตัวรับมือกับฤดูร้อนอันแสนวุ่นวาย ไม่ว่าผลการหารือเรื่องสัญญาในช่วงสัปดาห์และเดือนข้างหน้าจะเป็นอย่างไร สัญญาว่าช่วงซัมเมอร์นี้ลิเวอร์พูลจะเป็นช่วงที่ยุ่งมากในตลาดซื้อขายนักเตะ หงส์แดงแทบไม่ได้เสริมความแข็งแกร่งในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาทำให้ความสำเร็จของสล็อตยิ่งน่าทึ่งยิ่งขึ้นไปอีกโดยเซ็นสัญญากับเฟเดริโก เคียซ่าและจอร์จี้ มาบารัชวิลลี่เพียงคนเดียว คนแรกแทบไม่ได้ลงเล่นในฤดูกาลนี้ ส่วนคนหลังถูกยืมตัวไปอยู่กับบาเลนเซียตลอดทั้งฤดูกาล สล็อตเข้าใจจุดแข็งและจุดอ่อนในทีมของเขาอย่างชัดเจน รวมถึงจุดที่ต้องเสริมความแข็งแกร่งให้มากขึ้นด้วย โดยสล็อตได้รับความไว้วางใจจากเจ้าของสโมสร แบ็กซ้ายอาจต้องปรับปรุงทันทีหลังจากที่แอนดรูโรเบิร์ตสันฟอร์มตกอย่างเห็นได้ชัด ขณะที่กองกลางตัวรับคนใหม่ก็ยังสามารถซื้อได้ ลิเวอร์พูลมีแนวโน้มที่จะขายดาร์วินนูนเญซในช่วงซัมเมอร์นี้ และต้องการผู้เล่นคนใหม่ที่สามารถทำผลงานได้มากกว่า นักเตะชาวอุรุกวัยคนนี้ นอกจากนี้หงส์แดงยังอาจจะต้องจ่ายเงินให้กับแบ็คขวาเซนเตอร์แบ็คและปีก ขึ้นอยู่กับการเจรจาสัญญา ลิเวอร์พูลและทีมงานจัดหาผู้เล่นที่โดยปกติไร้ที่ติของพวกเขาจะมีสิทธิพิเศษ ในการเริ่มเตรียมการย้ายทีมเร็วกว่าที่คาดไว้ หากพวกเขาสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อย่างรวดเร็ว สี่ โปรแกรมนัดต่อไปของลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลมีผลงานเหนือกว่าในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ โดยพวกเขาจะลงเล่นใน เก้า เกมสุดท้ายของฤดูกาลในฐานะเต็งอย่างชัดเจน พวกเขาต้องเจอกับเกมที่ท้าทายและค่อนข้างธรรมดา เริ่มด้วยเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้กับเอเวอร์ตันที่แอนฟิลด์หลังจบช่วงทีมชาติ ต่อจากนั้นจะพบกับฟูแล่มเวสต์แฮมยูไนเต็ดและเลสเตอร์ซิตี้ซึ่งน่าจะส่งผลให้เก็บแต้มสูงสุดได้ ก่อนจะพบกับทีมยักษ์ใหญ่แห่งลอนดอน สาม ทีมที่ยากขึ้น การเดินทางไปเชลซีจะอยู่ระหว่างเกมเหย้ากับท็อตแนมฮอสเปอร์และอาร์เซนอลในช่วงเวลาสำคัญ ลิเวอร์พูลจะไปเยือนชายฝั่งใต้ในเกมรองสุดท้ายโดยพบกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนตามด้วยเกมเหย้าที่ใกล้ฤดูกาลกับคริสตัลพาเลซในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม วันที่ สอง เดือน สี่ สองพันยี่สิบห้า คู่ต่อสู้เอเวอร์ตันรายการเหย้า วันที่ หก เดือน สี่ สองพันยี่สิบห้า พบฟูแล่มรายการเยือน วันที่ สิบสาม เดือน สี่ สองพันยี่สิบห้า พบเวสต์แฮมรายการเหย้า วันที่ ยี่สิบ เดือน สี่ สองพันยี่สิบห้า พบเลสเตอร์รายการเยือน วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน สี่ สองพันยี่สิบห้า พบท็อตแนมรายการเหย้า วันที่ สาม เดือน ห้า สองพันยี่สิบห้า พบเชลซีรายการเยือน วันที่ ยี่สิบห้า เดือน สิบ สองพันยี่สิบห้า พบอาร์เซนอลรายการเหย้า วันที่ สิบแปด เดือน ห้า สองพันยี่สิบห้า พบไบรตันรายการเยือน วันที่ ยี่สิบห้า เดือน ห้า สองพันยี่สิบห้า พบคริสตัลพาเลซรายการเหย้า ดีแอตเลติกยืนยันว่าสโมสรลิเวอร์พูลมีความมั่นใจอย่างมากว่าพวกเขาจะสามารถจัดการจับโมฮัมเหม็ดซาลาห์และเฟอร์กิลฟานไดค์สองผู้เล่นคนสำคัญของทีมต่อสัญญาฉบับใหม่ได้ในที่สุด ทั้งซาลาห์และฟานไดค์กำลังจะหมดสัญญากับทางลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้ และการเจรจาเรื่องสัญญาฉบับใหม่ก็ไม่มีความคืบหน้ามาสักระยะหนึ่งแล้ว แต่นั่นไม่ได้ทำให้ทางหงส์แดงเป็นกังวลแต่อย่างใดเลย พวกเขายังคงเชื่อมั่นและมั่นใจว่าทั้งคู่จะทำการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมได้ก่อนที่จะสิ้นสุดในฤดูกาลนี้ ซาลาห์และฟานไดค์แสดงออกชัดเจนว่าพวกเขาต้องการอยากที่จะอยู่กับสโมสรลิเวอร์พูลต่อไป และมีแนวโน้มที่พวกเขาจะได้อยู่ต่อ แต่ในกรณีของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นั้นแตกต่างออกไป แต่ก็บาเยิร์นมิวนิกอยู่ในรายชื่อด้วยข่าวจากคอร์ทออฟไซด์ เป้าหมายสูงสุดของหงส์แดงที่จะมาแทนที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์หากเขาตัดสินใจออกจากลิเวอร์พูลแบบไม่มีค่าตัวในช่วงซัมเมอร์นี้ก็คืออเดโมล่าลูกแมนของอาตาลันตาข่าวจากตุโตอาตาลันตาอิตาลี เรอัลมาดริดอาจจะได้รับข้อเสนอมหาศาลหนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรจากลิเวอร์พูลสำหรับโรดิโกโดยจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกกำลังพยายามอย่างเต็มที่ในการหาผู้เล่นที่จะมาแทนที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์ข่าวจากฟีจเคสเฟอร์กิลฟานไดจะออกจากลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้และอาจลงเอยกับแอตเลติโกมาดริดหรือปารีสแซงต์แชร์กแมงข่าวจากฟีจเคสลิเวอร์พูลได้รับข้อมูลว่ามาร์เกฮีอาจจบได้ในราคา ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งน้อยกว่าราคาที่คริสตัลพาเลซเรียกร้องไว้ก่อนหน้านี้ถึง ยี่สิบ ล้านปอนด์ข่าวจากฟุตบอลอินไซเดอร์ ลิเวอร์พูลต่อลิเวอร์พูลได้เป็นอย่างดีมากหากว่าพวกเขาไม่สามารถต่อสัญญากับโมฮัมเหม็ดซาลาห์เฟอร์กิลฟานไดค์หรือเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ในท้ายที่สุดลิเวอร์พูลเริ่มมีความคิดแล้วว่าพวกเขาจะสูญเสียเด็กท้องถิ่นไปอย่างเทรนต์อาร์โนลด์และผมคิดว่าการคว้าแชมป์ลีกเป็นหนทางที่ดีสำหรับซาลาห์ที่จะปิดฉากความสวยงามของเขากับสโมสรแห่งนี้แต่ผมคิดว่าฟานไดค์อาจจะอยู่ต่อเพราะเขาดูเป็นผู้เล่นที่มีแนวโน้มมากที่สุดสำหรับสามคนนี้แล้วจริงๆโดยปกติแล้วสโมสรอย่างลิเวอร์พูลจะไม่มีทางยอมปล่อยให้ผู้เล่นคนสำคัญสำคัญของทีมเหลือสัญญาแค่หกเดือนสุดท้ายโดยไม่ยอมรับว่าพวกเขาจำเป็นต้องย้ายออกไป และพวกเขาจะปรับปรุงทีมจะมีการจัดเตรียมผู้เล่นใหม่เข้ามาแล้วแน่ๆ ถ้าเทรนต์ซาลาห์และฟานไดค์ย้ายออกไปพวกเขาจะต้องมีผู้เล่นอย่างน้อยห้าคนเข้ามาแทนที่คุณไม่สามารถแทนที่ผู้เล่นเดิมได้และพวกเขาจะต้องเสริมความแข็งแกร่งในส่วนอื่นๆเพื่อเติมช่องว่างที่หายไป พวกเขาจะคว้าแชมป์ลีกในฤดูกาลนี้ผมเชื่อว่าแบบนั้นและนั่นเป็นความสำเร็จที่เหลือเชื่อในทุกฤดูกาลนี้มีอยู่ช่วงหนึ่งพวกเขาดูไร้เทียมทานและพวกเขาก็เคยแพ้มาบ้างรวมถึงในนัดชิงชนะเลิศคาราบาวคัพด้วยแต่ฤดูกาลนี้ก็ยังถือเป็นฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมสำหรับอาร์เนอร์โดยเฉพาะนี่คือฤดูกาลแรกของเขาการเซ็นสัญญาผู้เล่นใหม่ห้าคนในช่วงซัมเมอร์นั้นถือว่าเหมาะสมแล้วพวกเขาจะใช้เงินจำนวนมากเพื่อที่จะทดแทนนักเตะที่สำคัญที่ย้ายออกไป หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ